สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็รอดูการเจรจางบประมาณของสหรัฐนะคะ ว่าจะเป็นผลอย่างไรค่ะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ค่ะ ทั้งนี้นะคะราคาทองคำก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ หลังจากที่เมื่อวานลงไปชนแนวรับสำคัญค่ะ ตอนนี้ก็ทรงๆตัวอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ กว่าๆนี้นะคะ โดยนะคะนักลงทุนก็ต่างรอนะคะ ดูผลการเจรจางบประมาณของสหรัฐค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะในการประชุมวันนี้ อย่างไรก็ตามค่ะยังมีแรงกดดันจากแนวโน้มเศรษฐกิจของยุโรปที่ย่ำแย่นะคะ รวมไปถึงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับนโยบายของคณะทำงานชุดใหม่ของจีนนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมแล้วยังไม่ได้มี ข่าวที่มาชัดเจนที่มาหนุนราคาทองคำให้กลับมาทะยานขึ้นได้นะคะ ดังนั้นคืนนี้ก็จับตาดูการเจรจาของสหรัฐก่อนนะคะ ว่าผลจะเป็นอย่างไร โดยคืนวันนี้ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่ต้องติดตามนะคะ ได้แก่ยอดซื้อพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐต่างชาตินะคะ ยอดผลผลิตภาคอุตสาหกรรมรวมถึงอัตราการใช้กำลังการผลิตค่ะ ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำเมื่อวานนี้ลงไปชนแนวรับสำคัญ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า นะคะ ก็สามารถ rebound กลับขึ้นมาได้ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะดีขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่า ชนกรอบล่างของ downtrend line ตรงนี้นะคะ อาจจะมีการ rebound ได้เล็กน้อยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ เคยย้ำอยู่นะคะ ไม่สามารถหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ได้หนาๆตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นกลับมาเป็นแนวต้านสำคัญ ดังนั้นเวลาการ rebound กลับขึ้นไปนะคะ ชนใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะคะ ก็อาจจะมีการอ่อนตัวลงมาได้นะคะ ก็ต้องรอดูว่าจะสามารถผ่านแนวต้านตรงนี้ได้หรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าไม่สามารถผ่านไปได้ก็จะเคลื่อนไหว sideway down ลงมาต่อได้ แล้วก็ทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงนะคะ ดังนั้นวันนี้ก็จับตาดูนะคะ แนวต้านสำคัญนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ว่าสามารถผ่านไปได้หรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีของที่ซื้อไว้เมื่อคืนวันนี้นะคะ จะเทขายทำกำไรบางส่วนก่อนนะคะ เมื่อถึงบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะคะ แล้วก็รอดูอาจจะกลับมาซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือ trading ในกรอบค่ะแนวรับแนวต้านนะคะ ในวันนี้แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ และแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ